สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ ทุกๆวันที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ในของทุกๆปีนะครับได้ถูกกำหนดให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนั่นก็คือวันทหารผ่านศึก ที่ทำให้ชาวไทยทุกคนนะครับได้ร่วมรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของทหารกล้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยจนทำให้เราได้อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ และเพื่อร่วมกันเชิดชูเกียรติของเหล่านักรบของทหารกล้าเหล่านี้นะครับทางรายการเรื่องจริงผ่านจอจึงได้ถือโอกาสเปิดความจริงเกี่ยวกับเรื่องของทหารกล้าในเทปพิเศษที่ใช้ชื่อว่าทหารของพระราชาครับ
เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของชาติ หลังจากที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แทรกซึมเข้าประเทศไทย และลุกฮือขึ้นจับอาวุธ ต่อสู้กับอำนาจรัฐ โดยใช้ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมือง สถานการณ์ในห้วงเวลานั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ใครต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าประเทศไทย จะเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายที่จะล้มลง เช่นเดียวกันกับประเทศเพื่อนบ้าน ตามทฤษฎีโดมิโน ทุกพื้นที่ในประเทศไทย กลายเป็นสนามรบ
สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มรบในพื้นที่นี้นะของผอคอเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งนะ จนกระทั่งผมเข้าไปปีหนึ่งเจ็ด ก็รบกันมาเรื่อยรบกันมาชนิดที่เรียกว่า เราเป็นฝ่ายที่จะ เข้าไปกวาดล้างแต่เราก็เสียเปรียบเพราะเราเข้าเป็นพื้นที่คือของที่เขาตั้งรับอยู่
พวกมึงขึ้นมาเลยพวกขี้ข้าไอ้พวกคนขี้ไอ้พวกจักรวรรดินิยมมึงจะฆ่ามึงให้ตายมึงขึ้นมามีปัญญามึงขึ้นมาขึ้นมา กูขึ้นไปแน่ไอ้พวกขายชาติไอ้พวกนักแผ่นดิน ไอ้จริง จะมีครับอย่านั่นเนื้อไว้ครับจะบัด อ้อมไปด้านหลังผมครับผมไป เฮ้ย ยิงข่มมันไว้ อย่าให้มันขึ้นมาได้ สหายบัญชา เฮ้ยรักษาแนวบังเกอร์ สหายบัญชาเฮ้ยรักษาแนวบังเกอร์ไว้ สหายบัญชา ไปไปก่อนสหายบัญชา ไป ไปเฮ้ยยิงสกัดไว้
จะ วางกำลังให้รอบด้าน แล้วติดต่อกลับฐาน ว่าเรายึดดอยผาตกได้แล้ว
ครับผม
การสู้รบเป็นไปอย่างรุนแรง ทางการไทยได้ระดมทหารเข้าสู่สมรภูมิเป็นจำนวนมาก ใช้ยุทธศาสตร์การสู้รบด้วยอาวุธเต็มรูปแบบ
วันนั้นก็คือว่าเรามีการผลัดเปลี่ยนกำลังพลตามฐาน ฐานปฏิบัติการนะนะ แล้วนอกจากนั้นก็มีการส่งกำลังบำรุง ในวันนั้นก็เป็นตอนเช้าอ่ะผมไป นะก็เอากำลังคุมกำลังไป นะเอารถยีมซีไปมีทหารคุ้มกันไปพอตกตอนบ่ายนะตอนบ่ายเราก็เดินทางกลับ เดินทางกลับก็มีลูกน้องติดรถมาประมาณตั้ง หกเจ็ด คน พอผ่านมาถึงตรงเขาเรียกว่าเอ่อเหวเขาใหญ่ตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าชื่อเขาใหญ่ นะมันเป็นหน้าผาอยู่แล้วก็มีทางตัดเข้าไปจนถึงบ้านร่มเกล้า ตรงตรงจุดนี้เป็นจุดอ่อนมากเพราะฉะนั้นเขาก็มาซุ่มยิงเราตรงนี้ โดยเปิดฉากด้วยการยิง อาร์ พี จี มาก่อนตูม
ทางขวาทางขวาเร็วทาง ทางขวาเลย หาที่กำบังยิงต่อสู้ ผู้กอง เป็นไงบ้างครับ
ผมก็คิดว่าตัวเองบาดเจ็บแล้วที่เท้านี่รู้สึกมันชาๆนะ ก็คงจะคงจะมีอะไรสักอย่างลูกน้องยืนอยู่ข้างหลังนี่ก็ตาเบาตาหลุดไปข้างหนึ่ง
โอ้ โอ้ย โอ้ย อดทนไว้ อดทนไว้น้อง ตั้งแนวหน้ากระดานขยายไปกว้างที่สุด ครับผม ผู้กองถอยไปก่อนทางนี้ผมยันไปเอง มึงอย่าอยู่เลยเฮ้ยอย่าเสี่ยงเลยว่า พวกมันตั้งแนวรับได้แล้ว เอาไง เฮ้ยถอยไป ไปไปไป ไปเร็ว ไปถอย ไป จามีครับช่วยหน่อยผู้กอง อดทนไว้ครับผู้กอง อดทนไว้ครับ มา
โต้ตอบกันสักพักหนึ่งเขาก็เสียงปืนก็สงบลง เสียงปืนสงบลงเราก็มาตรวจสภาพดูว่าเออเขาคงจะเออ ถอนกับถอนตัวไปแล้วเราก็ขอฮอมารับนะขอฮอมารับลูกน้อง ขอฮอมารับก็เพื่อที่ไปส่งโรงพยาบาลนะส่วนตัวเราก็ตามไปด้วยเพราะว่าถูกยิงพอถอดรองเท้าออกแล้วมันก็เดินไม่ได้แล้วเลือดมันก็ไหล แล้วแก้วหูที่หูนี่ก็มีเลือดไหลออกเพราะว่ามันด้วยแสแรงอัดของ อาร์ พี จี มันดังมากเลย นะดังมากๆแล้วเหมือนฟ้าผ่าเนี่ยตรงนี้ก็เลือดไหลออกมานะเช็คดูทีหลังก็ปรากฏว่า แก้วหูแตก
เนื่องจากพื้นที่บริเวณการสู้รบมีสภาพเป็นภูเขาและป่าดิบ ทำให้ทางการไทยเสียเปรียบเป็นอย่างมาก การตัดถนนเข้าสู่ป่าเขาจึงถูกนำมาใช้เป็นยุทธวิธี
เออการสร้างทางเนี่ยนะ มันมีหลัก เออคือหลักในการปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบหรือปราบปรามผู้ก่อการร้ายเนี่ย มันมีอยู่คำขอโทษภาษาอังกฤษเขาบอกว่า separate and destroy คือแยกก่อนสร้างทางไปปั๊บเนี่ยก็แยกกันเป็นสองส่วนส่วนแล้วก็ destroy นึกออกไหมพอแยกเป็นชุดเล็กก็ destroy ก็เราก็ใช้หลักอันนั้นเข้ามาในการทำงานนี้
เอาล่ะจ้า ครับ ทุกคน ที่ผมเรียกพร้อมตั้งแต่เช้ามืดในวันนี้ก็เพราะว่าผมอยากจะย้ำเตือนเรื่องภารกิจของพวกเรา ให้ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ภารกิจของพวกเราสิ่งสำคัญก็คือผมอยากให้ทุกคนพยายามรักษากำลังพล และรักษามวลชนของเราเป็นหลัก หลีกเลี่ยงการปะทะเป็นอันขาด เพราะถ้าหากว่ามีการปะทะ พวกมันก็จะลุมแห่เข้ามา แล้วการสร้างทางของเรามันจะหยุดชะงัก ให้ปฏิบัติตามนี้ด้วย ครับผม ครับผม แล้วเส้นทางหลักที่เราจะตัดถนนขึ้นไป ผมคิดว่าทางนี้น่าจะ
ผู้กองครับ มันมากันแล้วครับสิบห้าคนอีกร้อยเมตร
หาที่กำบัง หาที่กำบัง เตรียมปะทะ ขยายแนวไปด้านข้าง ระวังด้วย ไปจ้า ที่กำบัง จ้าขยายแนวไปด้านข้าง
ไประเบิด
พวกเราบุก เฮ้ยถอยไว้ไป ไล่ตอนไป
พอเขาเห็นรถมาก็มึงสร้างทางมาดังฐานเราแน่ๆแล้วมุ่งไปเขาคอแล้วมุ่งไปหัวใจของเขาแล้ว เขาก็ไปต่อต้านต่อต้านเราว่าไม่ให้เข้าไปทำลายฐานที่มั่นเขานะอะไรเงี้ย
ไป
ไป ไปทางนี้
ห้ามใช้อาวุธเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็น ให้ระวังชาวบ้านไว้ด้วย ไปจะพัด
แบ่งกัน ส่วนหนึ่งคุ้มกันข้างหลัง ส่วนหนึ่งคุ้มกันด้านหน้าด้วย จ้า ช่วยดับไฟเร็วได้ครับ ดับไฟ ไปไปพวกเรา ดูทางนู้นทางนู้นไป
คุมไว้คุมไว้ เอาช่วยดูชาวบ้านหน่อยมีใครเป็นอะไรบ้าง เห็นไหมคุ้มกันไว้เลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ ผมช่วยนะ
นี่พวกคุณทำอะไรกันฮะทำอะไร
ทำอะไร พวกผมทำอะไร โน่นไอ้พวกคอมมิวนิสต์โน่น
ใครก็ช่าง จะมาทำที่นี่แบบนี้ไม่ได้ทั้งนั้น พวกคุณเห็นไหมพวกชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายแล้วพวกคุณรับผิดชอบอะไรบ้าง
จ่าบัตร เดี๋ยวรวบรวมชาวบ้านที่บาดเจ็บไปรักษาที่ค่ายด้วย
ไม่ต้อง ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น ทางที่ดีพวกคุณรีบออกไปจากหมู่บ้านนี้เสีย ผมเดือดร้อนเพราะพวกคุณมามากพอ
ผู้กอง ผมว่าผู้ใหญ่ศักดิ์ น่าจะเป็นแนวร่วม
เอาเถอะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาหมู่บ้านที่เป็นมวลชนของเราให้ได้ ไม่งั้นเราไม่มีทางที่จะสร้างทางได้เสร็จแน่นอน จะมีครับจะบัตรครับ วางกำลังป้องกันหมู่บ้านนี้ให้แน่นหนาที่สุด อย่าให้พวกมันกลับมายุยงชาวบ้านได้อีกเด็ดขาด ครับผม
เขาค้อเนี่ยเหมือนอังโล่ ขณะ
ปราศจากความขัดแย้ง
ที่กำลังร้อนแรง เอาอะไรไปใส่
ปรัชญาสงบศึก
มันก็จะหลอมละลายหมดเลย
ได้ผลเกินคาด